หลังกักโรคครบ 7 วันน้องมเหสีเธอได้บ้านใหม่ที่ใหญ่กว่ากรงเก่าถึง 20 เท่าตัว มีพื้นที่ให้น้องวิ่งเล่นทั้งมุมกว้าง มุมยาว และมุมสูง ตอนนี้สงสารแต่ต้นไม้ที่น้องคงไม่เคยเห็นได้ตกเป็นของเล่นของน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งแรกที่น้องมาถึงบึงฉวากสัตวแพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายน้องพบว่าข้อศอกทั้งสองข้างมีถุงน้ำสาเหตุมาจากการนอนพื้นแข็ง อาจจะเป็นพื้นปูนหรือด้วยน้ำหนักตัว หรือการกระแทกที่ผิดไปจากธรรมชาติเดิม ทางสัตวแพทย์ได้ปรับพื้นที่ให้มีบริเวณกว้างให้น้องได้เดินมากขึ้น ในอนาคตหากปรับแล้วถุงน้ำที่ข้อศอกใหญ่ขึ้น หรือเกิดปัญหาอาจจะต้องมีการผ่าตัดแก้ไข นั่นคือในอนาคตแต่ตอนนี้น้องลันลามีความสุขดีมาก เจ้าหน้าที่รายงานว่าน้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี และหลายๆ คนเป็นห่วงว่าน้องผอมไหม กินอาหารได้ดี ได้แก่อกไก่ 2 กิโล เนื้อวัว 1 กิโล และโครงไก่ 1 กิโล รวมๆแล้วอาหารที่ได้ต่อวันประมาณ 4 กิโลกรัมต่อวัน ดูหุ่นน้องซะก่อน ถ้าน้ำหนักมากขึ้นในอนาคตไม่สมส่วนก็อาจจะต้องมีการปรับอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องต่อไป น้องเข้ากับพี่เลี้ยงได้ดีมาก ทุกคนสบายใจได้ที่บึงฉวากดูแลมเหสีโดยผู้เชี่ยวชาญของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพืชพันธุ์หัวใจหลักของการจัดการสัตว์ป่าของประเทศไทย ใครคิดถึงน้องมเหสีไปดูน้องได้ที่บึงฉวากให้คุ้นชินกว่านี้คงมีเพื่อนเป็นสิงโตบ้างนะ